สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ ช่วงพยากรณ์ดาวครึ่งเดือนหลัง 2565 เดือนกุมภาพันธ์ ส่วนพยากรณ์โดยละเอียดตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงท้ายเดือนแอดทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นแนะนำที่มุมขวามือของคลิปนี้เลยนะคะ ฟังอันนี้เสร็จแล้วกดเข้าไปดูก็ได้ หรือว่าจะไปฟังรายละเอียดแบบละเอียดละเอียดในนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้แอดจะทำแบบว่า ให้ทราบแบบขมวดปม การเงินการงานความรักสุขภาพสิ่งที่ต้องระมัดระวังเนาะ ก็ อีก10กว่าวันเนี่ยคุณจะพบเจออะไรนะคะ อาจจะเป็นแบบแค่เป็นไกด์ไลน์สั้นๆ ไม่ยาวไม่ละเอียดขนาดคลิปนั้นเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยแอดมองว่านี่มันเป็นช่วงระยะเวลาที่ดวงค่อนข้างขึ้น แต่ว่ามันมีความยุ่งยากอยู่ในดวงชะตานิดหน่อย มันยังมีปัญหา มันยังมีอะไรอยู่ เพราะว่าดาวหลายดวงกำลังจะเข้าสู่ภพวินาศและเปลี่ยนผ่าน เขาเรียกว่าเป็นภพที่เตรียมตัวจะเกิดใหม่แบบปังอะ นึกออกไหมคะ วินาศก็คือฉับพลันทันที หรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้น สำหรับลัคนาราศีกุมอะ ในต้นเดือนที่ผ่านมา หรือว่าในเดือนที่ผ่านมา มันมีโอกาสที่คุณจะได้ย้ายบ้าน เปลี่ยนที่อยู่อาศัย เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่า ดาวในภพวินาศเนี่ยเข้าไปสถิตร่วมกันหลายภพนะคะ หลายดวงนะคะ และดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยมีเข้าไปสู่ภพเรือนวินาศ นั่นหมายถึงว่าเจ้าชะตาบางคนนะคะ กำลังมีเรื่องของ ธุรกิจใหม่ๆนะคะ ธุรกิจออนไลน์อะไรทำนองนี้ การที่ดาวพระเสาร์กับดาวพระพุธอยู่ร่วมกันในภพวินาศนี้ไม่ได้ส่งผลร้ายนะคะ ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกุมที่อยู่ ต่างประเทศ ลัคนาราศีกุมที่ทำงานแล้วผูกโยงไปเรื่องกับเรื่องของออนไลน์ ลงผลงานผ่านเฟซ ลงผลงานผ่าน YouTube อะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะตั้งหลักนะคะ มีโอกาสที่จะ ปรับเปลี่ยนงานขยายงาน ได้รับความสำเร็จที่มากขึ้น มองเห็นเส้นทางที่ดีขึ้นนะคะ ดาววินาศสถิตภพวินาศ ดาวมรณะสถิตภพวินาศ นั่นแสดงว่าเจ้าชะตากำลังชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงพลิกไปในทางที่ดี เรื่องปัญหาเรื่องอะไรเนี่ย เวลาจะช่วยเจ้าชะตาได้นะคะ เดี๋ยวพอดาวทั้งหมดทยอยออกจากภพวินาศไปแล้ว เจ้าชะตาจะค่อนข้างมีชีวิตที่แบบว่าหายใจโล่งสบายนะคะ เงินทองเริ่มมาดีแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้นะคะ ดาวสหัชชะอยู่ในภพลาภะ การติดต่อสื่อสารทุกสิ่งทุกอย่างนำมาซึ่งความประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ลัคนาราศีกุมคุณจะต้องเดินหน้านะคะ ติดต่อสื่อสารเพื่อนำมาซึ่งลาภผล เพื่อนำมาซึ่งความสำเร็จ จะต้องขยายสังคมของคุณออกไปพบผู้คนนะคะ เดินลุยหน้า คือ ในระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะรู้สึกว่า ฉันจะต้องแบบเข้าไปในสังคมโน้นสังคมนี้ที่ฉันไม่อยากเข้าแต่จริงๆแล้วการเข้าไปพบปะผู้คนที่หลากหลายตอนนี้ของชาวลัคนาราศีกุมเกิดประโยชน์นะคะเกิดประโยชน์ต่อความสำเร็จเกิดประโยชน์ต่องานนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัววางแผนงานและทำนะคะไม่ต้องท้อเลยมันเป็นช่วงขาขึ้นแม้จะมีปัญหาแม้จะมีอุปสรรคแต่คุณกำลังที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆกำลังคลี่คลายชาวลัคนาราศีกุมกำลังพลิกเกมชีวิตแล้วนะคะจากแย่ๆเนี่ยพลิกขึ้นมาดีเลยนะคะแม้ดาวจะอยู่ในภพวินาศแอดมินยังถ่ายบอกว่าเอ้ากุมคุณกำลังดีขึ้นแล้วนะเพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาแล้วก็มีกำลังใจห้ามซึมเศร้าห้ามอยู่กับทุกข์นะคะ ทีนี้ วันที่20กุมภาพันธ์นะคะ ดาวพระเกตเนี่ยจะเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะเพราะฉะนั้นระวังการพูดจาเจรจาที่เจ้าชะตาจะไม่สามารถทำได้อย่าเพิ่งไปรับปากรับคำกับใครนะคะ ในระยะเวลานี้รับนัดใครแล้วทำไม่ได้จะเสียผู้เสียคนนะคะ เหมือนกับติดต่องานก็ต้อง ทำโน้ตทำอะไรไว้เพราะว่า มันมีโอกาสนะอยู่ดีๆดวงตกอะตั้งนาฬิกาปลุกตั้งโทรศัพท์ปลุกมันไม่ปลุกอะเสียผู้เสียคนไปได้เพราะฉะนั้นเรื่องการเดินทางนะคะเรื่องคำพูดเรื่องรับปากในระยะนี้ต้องระมัดระวังตัวเองอย่างดีเลยตั้งแต่พระเกศเข้าในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะเล็งเจ้าเรือนสหัชชะเพราะฉะนั้นเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องของสังคมอาจจะเป็นเรื่องที่หนุนนำเจ้าชะตาก็เป็นไปได้ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดความสำเร็จแต่จะเป็นเรื่องให้พลิกผันเปลี่ยนแปลงกลายไปเป็นทางไม่ดีก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ระมัดระวังดาวพระเกตเพราะดาวพระเกตแอดเคยบอกแล้วนอกจากจะเป็นดาวไวยทองและเป็นดาวซ้ำ ถ้าดวงคุณดีอ่ะ ดาวพระเกตหนุนเลยแต่ถ้าดวงคุณแย่ดาวพระเกตซ้ำทำให้ต่ำลงนะคะพอวันที่ 22 กุมภาพันธ์เนี่ยดาวพระศุกร์ย้ายพระศุกร์เนี่ยตอนนี้เขาเป็น มหาจักรอยู่ในเรือนลาภะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคนกุมเนี่ย แอดมองว่าครึ่งเดือนแรกนะคะหรือว่าก่อนหน้านี้ที่พระศุกร์อยู่ตรงนี้ ให้ประโยชน์โพดผลเจ้าชะตานะคุณรู้สึกดีขึ้นคุณรู้สึกสุขสบายแล้วก็ความสำเร็จจากเรื่องของเงินเรื่องของงานระยะนี้ก็ค่อยๆเข้ามาละบางคนลืมตาอ้าปากดีขึ้นได้เลยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า คู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้ามช่วยเหลืออย่างดิบดีเลยทำไมแอดบอกแบบนั้นเพราะว่าดาวพระอาทิตย์และดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขารักกันมากอยู่ในเรือนตนุนะคุ้มครองอะไรคุ้มครองทั้งโครงการงานใหม่ๆที่กำลังจะทำคุ้มครองถึงความสำเร็จอะ และความสำเร็จ โยกหน้าของความสำเร็จคือภพลาภะพระศุกร์โยกหน้าอยู่เพราะฉะนั้น ช่วงระยะเวลานี้คนกุมน่าจะเป็นลัคนาราศีที่มีความสุขอะ ทีนี้ พอพระศุกร์ย้ายเข้าภพวินาศเนี่ยนะคะ อะไรที่มันดีๆมันอาจจะ drop ลง แต่แอดจะบอกเลยนะว่าเดี๋ยวมันจะย้ายเข้าภพเรือนตนุถูกไหมคะทุกอย่างมันจะไม่อยู่กับที่นะคะดาวพระศุกร์อยู่ตรงนี้เป็นเขาไม่ค่อยรักกันกับดาวพระเสาร์เพราะฉะนั้นมันจะเป็นคู่ขัดแย้งบางเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เจ้าชะตาละ ถ้าสมมติว่าเงินที่ตกอยู่ในภพวินาศเนี่ยแอดมินมองว่ามันมีโอกาสที่จะกลายเป็นเงินหมุนเข้าซ้ายออกขวานะคะเข้าขวาออกซ้ายมีเงินเข้าก็เอาไปลงทุนเพิ่มอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะถ้าพิจารณาได้พิจารณาเลยพระเกตตั้ง90องศากับภพวินาศนั่นแสดงว่าการลงทุนอะไรใหม่ๆในระยะนี้ต้องมีเหตุมีผลประกอบนะคะต้องรอบคอบต้องรัดกุม ฟังแล้วก็ตั้งหลักตั้งรับกับมันนะคะแต่แอดก็มองว่า เฮ้ยมันก็เป็นช่วงระยะขาขึ้นของกุมนะเพราะดาวพระศุกร์ไปจับคู่กับดาวพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะเพราะฉะนั้นโอกาสในการลงทุนใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของ การทำงานสัมพันธ์กับการต่างประเทศจนถึงเรื่องของภาษาต่างประเทศภาษา คนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายคนที่ทำงานกับ ยารักษาโรคโรงพยาบาลเกี่ยวกับความเป็นความตายเฮ้ยมันมีเกณฑ์นะคะเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้เพียงแต่ต้องระมัดระวังนิดหน่อยเพราะว่าศุกร์กับเสาร์เขาเป็นเส้นศัตรูแล้วพระศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนพระเสาร์เพียงแต่แอดบอกว่า มันมีช่วงระยะเวลาที่คุณจะได้รับการลงทุนหรือว่าลงทุนแล้วมันเกิดโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาเนี่ยเกิดขึ้นได้เพียงแต่ต้องรอบคอบรัดกุมถ้าถามแอดว่าโชคมันจะมาขนาดไหนอะโชคมันก็จะมาแบบว่าตามกำลังบุญสะสมอะของเจ้าชะตาตามกำลังดาวพื้นดวงที่เปิดรับอะนะคะ แล้วสำคัญคือพระศุกร์ต้องไม่เป็นกาลีจรถ้าถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงแอดมินดาวอะไรเป็นกาลีจรดาวอะไรเป็นสีจรแอดทิ้งไว้ให้แล้วที่ใต้ชื่อช่องคลิกไปเลยมีลิงก์ให้ตามไปเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหาทักษะจรหาทักษะพื้นดวงเกิดหากาลีหาสีจรเนี่ยทำได้เลยแอดมีคลิปให้ทำตามได้เลยนะคะทีนี้พอวันที่26 กุมภาพันธ์แล้วนะคะ26 กุมภาพันธ์พระอังคารย้ายตาม พระอังคารเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนการติดต่อสื่อสารแน่นอนระยะนี้ชาวลัคนาราศีกุมบางท่านมีการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของทางไกลเยอะมากการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศก็เยอะนะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีเรื่องของ ขึ้นลงขึ้นศาลเพราะว่ามันมีการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายด้วยนะคะ3กับ7อยู่ด้วยกันนะคะก็ ตรงนี้ถ้าถามแอดว่าแล้วมันจะดีไหม ค่อนข้างดีเป็นคุณกับเจ้าชะตาเพราะว่าดาวพระอังคารนั้นได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะค่อนข้างยิ่งใหญ่ยิ่งยงนะคะแต่ว่าหน้าที่การงานเนี่ยจะไปเกี่ยวพันอยู่กับเรื่องของการต่างประเทศการกฎหมายอะไรซะเยอะถ้าไม่ใช่แบบนั้นแอดก็อยากบอกให้ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงระยะเวลานี้ถ้าคุณไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับที่แอดบอกเลยไม่ได้ทำงานแบบ เหนื่อยหนักไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตผู้คนหรือว่ากฎหมายเลยเนี่ย ก็แอดก็อยากบอกว่าให้ระมัดระวังหรือว่าอย่าไปทำการงานอะไรที่ออกนอกหน้านอกตาระยะนี้ให้อยู่เบื้องหลังเข้าไว้นะคะการงานตกภพวินาศเพราะฉะนั้นคนที่ทำการงานที่อยู่เบื้องหลังไม่ได้ออกหน้าออกตาเนี่ย ค่อนข้างโดดเด่นค่อนข้างดี ตัวของเจ้าชะตาเองระยะนี้นะคะอาจจะได้ย้ายบ้านไปอยู่ในย้ายสถานที่ เขาเรียกว่าย้ายสภาพแวดล้อมอ่ะคุณจะได้ไปอยู่ในที่ที่แบบ คืออยู่ดีๆก็ย้ายบ้านอ่ะฉับพลันฉับพลันนะคะ ในระยะนี้นะคะมีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะคะเดินทางไกลขึ้น แต่ก็ไม่ได้ไกลแบบว่าเกินวันหรอกนะคะเพราะว่ามันเป็นสหัชชะก็ไกลพอสมควรแต่ก็ไม่ได้ใกล้เท่าเดิมอะนะคะมีโอกาสที่จะย้ายที่ทำงานไกลขึ้นกว่าเดิมย้ายบ้านย้ายสภาพแวดล้อมหรือแม้กระทั่งคนรอบตัวที่ทำงานด้วยกันอาจจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปอย่างนั้นก็เป็นไปได้ค่ะนะคะแล้วดาวทั้งหมดมีแค่นี้เรื่องการงานก็จะมีเรื่องของการแบบ ยุ่ง มีงานมากยุ่งวุ่นวายแก้ไขปัญหาแต่มันจะผ่านไปได้นะคะเพราะว่าวินาศลงวินาศเนี่ยยังไงเจ้าชะตาพบกับเรื่องเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะระยะเวลานี้อาจจะเข้าที่แล้วก็ได้นะคะในเรื่องของการเงินระยะนี้เงินยังเป็นแบบว่าหมุนเวียน เข้าออกเงินเข้ามาบางคนอยากเอาไปลงทุนเพิ่มเงินออกซ้ายออกขวาแล้วก็เข้ามาตรงกลางอะไรแบบนี้ค่ะมัน มีระยะเวลาที่ช่วงระยะเวลานี้แอดยังไม่อยากให้มองการไกลคิดการใหญ่อะไรเท่าไหร่นอกจากว่าคุณรู้สึกว่าคุณรอบคอบคุณรัดกุมแล้วคุณค่อย เปเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะคะช่วงนี้ทำตัวนิ่งๆเข้าไว้แต่เรื่องของการติดต่อสื่อสารการเจรจาค่อนข้างดีนะคะในเดือนนี้แล้วก็ การเงินการงานแล้วความรักของเจ้าชะตาเนี่ยแอดมองว่า คนโสดนะคะมีโอกาสมากๆที่จะพบคนไกลคนต่างประเทศคนที่เข้ามาเปย์คนที่เข้ามา สมบูรณ์พร้อมในเรื่องของการเงินการงานคือเขามีครบพร้อมอยู่แล้วนะคะเพราะว่าตอนแรกพระศุกร์เนี่ย ได้ตำแหน่งมหาจักรแล้วพระศุกร์เดินเข้าภพเรือนวินาศหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณคบกันคุณก็จะคบแบบทางไกลแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเอาใจใส่ชาวลัคนาราศีกุมด้วยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่ามีโอกาสที่จะ เหมือนกับ อะไรดีอะตานุก็ไปอยู่พันธุ ก็คือมีโอกาสที่จะอยู่ด้วยกันเลย นะคะ ต่อไปความรักของคนมีคู่ ความรักของคนมีคู่นะคะ โอ้ก็หวานแหววอยู่นะคะ เพราะว่า ลักษณะนี้คือคู่ครองคนรัก กับเจ้าชะตานั้นเปกันมากนะคะ กลุ่มร่วมกันอยู่ในภพเรือนตัวเอง อย่างนี้แสดงว่ามีโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินอะไรบางอย่างจากคนรัก หรือว่าได้ไปซื้อบ้านร่วมกันนะคะ ก็เดินทางด้วยกันนะคะ คู่ครองคนรักดูแลเจ้าชะตาดีมากนะคะ แล้วก็ เจ้าชะตามีโอกาสที่จะ เหมือนกับอะไรอ่ะ ขี้น้อยใจ ขี้อ้อนมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ แต่ว่าดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยกลุ่มร่วมกันอยู่ในภพตนุนี่ ชาวลัคนาราศีกุมคุณมีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะสำหรับคนที่รอมานานมีโอกาสที่จะมีบุตรแล้วก็ประสบความสำเร็จคือได้อย่างใจ หรือได้ไปเที่ยวไกลหรือได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันนะคะ ค่อนข้างดีสำหรับดวงความรักนะ แล้วก็ การเงินการงานความรักสุขภาพล่ะ สุขภาพนะคะ ดาวเจ้าเรือนอริและมรณะไม่มีในเรื่องของสุขภาพเลยสิ่งที่แอดมินเตือนคือเรื่องของอุบัติเหตุเนาะเพราะว่าดาวอังคารกับดาวเสาร์เข้าสู่เรือนวินาศ เจ้าชะตาจะไม่ได้มีเกณฑ์แบบว่าแย่หรือว่าแบบว่าโอ้โหแทบตายอะไรเงี้ยไม่ใช่หรอกค่ะวินาศเข้าวินาศนี่มันเหมือนกับว่าเวลาที่เจ้าชะตาจะไปเที่ยวจะขึ้นรถทัวร์แล้วหรือว่าจะไปทัวร์เนี้ยปรากฏว่าเขาเลื่อนหรือว่าไปไม่ทันคุณจะไม่ไปร่วมความเสียหายตรงนั้นเรียกว่ารอดทุกสถานการณ์แต่ก็ต้องระมัดระวังอาการใจลอยอาการเหม่อนะจะทำให้บาดเจ็บจะทำให้เตะโต๊ะเล็บหลุด จับมีดมีดบาดทั้งๆที่ปกติแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะทั้งหลายทั้งปวงก็คือดวงครึ่งเดือนหลังของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ